ที่ติดตั้งชุดตะแกรงกันหนูนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำการติดตั้งนะครับ ก็ใช้ประแจนะครับ คลายน็อต ของตัวที่ปัดน้ำฝนออกนะครับ2ตัวนะครับ ถอดที่ปัดน้ำฝนออกนะครับผม ใช้ที่งัดค่อยๆถอดตัวหมุด พลาสติกนะครับ ถอดตรงพลาสติกตรงกาบข้างเนี่ยครับถอดง่ายๆเลย ชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้ สองฝั่งนะครับผม แล้วก็ค่อยๆดึงตรงนี้ออกมา แล้วก็จะเจอช่องนะครับช่องนี้นะครับ แล้วก็สองฝั่งตรงนั้นนะครับผม เราก็เอาชิ้นกันหนูของเรานะครับลอก 3M ออกนะครับแล้วเราก็ติดตั้งเข้าไป แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ส่วนอีก2ชิ้นนะครับจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็ลอก 3M แล้วก็ติดเข้าไปตรงตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ
เจอหนูไปทำรังอะไรบ้างเปล่าพี่
เนี่ยเดี๋ยวช่างเขากำลังเนี่ยครับจะอยู่ลักษณะนี้ครับ ต่อมาชิ้นสุดท้ายครับเป็นกรองอากาศนะครับเราก็แกะอย่างนี้ออกมานะครับผม แล้วเราก็ดึงกรองอากาศออกมานะครับผม เราจะเจอช่องอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ช่องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่กันหนูเข้าไปนะครับ เราก็จะใส่ชิ้นกรองอากาศชิ้นนี้เข้าไปนะครับมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วเราก็ประกอบกลับคืนนะ